เพียรนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะ ต้องตั้งใจเรียนค่ะ เพราะว่า
สวัสดีครับท่านสมาชิกของเที่ยวสนุกทัวร์นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำทุกท่านเดินทางมาสู่ชายหาดปากเมงนะครับผมเพื่อที่จะชมบรรยากาศทั่วไปของชายหาดปากเมงนะครับท้าย ทางซ้ายมือของทุกท่านนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของแนวชุมชนนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะมีในส่วนของ ชายหาดนะครับ ที่สำหรับ สามารถที่จะให้เด็กๆเล่นน้ำได้นะครับโซนขวามือถ้าท่านสังเกตเห็นดูนะครับ ผมจะมีพวกร้านขายอาหารนะครับ ร้านอาหารซีฟู้ดต่างๆนะครับผม ก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับ มีหลายร้านด้วยกันนะครับ ที่ท่านเห็นไกลๆนะครับอันนั้นก็คือเกาะเมงนะครับ เวลานักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยว ทะเลตรังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาขึ้นที่ท่าเรือปากเมงนะครับ อาหารจริงๆแล้วท่าเรือในส่วนของทะเลตรังที่สามารถจะไปเที่ยวทะเลตรังได้นั้นอีกท่าเรือหนึ่งนั่นก็คือท่าเรือหาดยาวนะครับ ซึ่งท่าเรือหาดยาวเนี่ยจะสะดวกในการที่จะเดินไปยังเดินทางไปยังเกาะมุกนะครับ เกาะมุกก็คือเป็นสถานที่ตั้งของในส่วนของถ้ำมรกตนะครับผม
เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมปักษ์ใต้ของเรานะคะ
ท่านสามารถ เดินทางมาได้จากตัวเมืองตรังนะครับ ด้วยหลายวิธีอย่างมาด้วยรถตู้นะครับผมหรือจะมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็ก็ได้นะครับผมระยะทางประมาณ สี่สิบห้า กิโลโดยประมาณครับ ก็เดินทางมาสะดวกนะครับถนน เส้นเมืองตรังมาปากเมงสิเกานะครับ และก็สามารถทะลุไปยังในส่วนของจังหวัดกระบี่ได้ด้วยครับผม
นะคะก็ พาลูกมาก็ขับรถขับราระมัดระวังกันนิดนึงนะคะในเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนเพราะว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
เชื่อเมืองตรัง
เด็ก
เนี่ยนะคะท่านก็ย้ำ
ๆ วันเด็ก
ย้ำแล้วค่ะนะคะว่าเราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้เยอะๆค่ะนะคะเพราะว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราประมาทค่ะนะคะใส่ใจกฎจราจรกันแล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะในส่วนของตำรวจเนี่ยสิบหกสถานีนะคะท่านก็สั่งวางกำลังดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเนื่องในงานวันเด็กเพราะรู้ว่าในส่วนของวันเด็กแห่งชาติเนี่ยนะคะทุกคนก็ต้องพาลูกหลานออกมานะคะใน การจัดงานตามจุดต่างๆ